สวัสดีครับผม จะเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปลเปลี่ยนเป็นเงินแปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อให้ท่านได้ เป็นอาชีพเสริมนะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมมาพิสูจน์กับผมได้ในศาสตร์ราหูพารวยนะครับ ศาสตร์ที่จับดาวให้แปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวครับมี4ดวงดาวที่โคจรอยู่ในวันที่29วันเสาร์ที่29นี้ก็คือดวงดาวดวงแรกก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวราหูนะครับ ดาว infinity นะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์นะครับ ตามต่อควบคู่กันมาคือดาวเสาร์นะครับจับ4ดวงดาวดวงนี้ แล้วแปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อขอเพียงท่านมีเบอร์โทรศัพท์มีโทรศัพท์กดเข้าไปในเบอร์โทรศัพท์คุณก็สามารถแปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้แหละครับมาพิสูจน์กับผมดูได้มีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขมีหลากหลายคณะอาจารย์หลากหลายมีที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะ สนใจเรื่องศาสตร์ตัวเลขนะครับขอเชิญนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมีใต้คลิปนี้ไลน์กลุ่มนะครับได้แล้วก็ ทักไลน์ส่วนตัวผมมาได้นะครับเบอร์ไลน์ส่วนตัวผมนะครับ0636297451นะครับผมนะครับย้ำ0636297451นะครับมาพิสูจน์กับผมแล้วผมจับดาวให้แปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้จริงไหมครับผม วันนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขกันนะครับทุกคนนะครับผม สวัสดีครับผม